สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์วีไอพีประจำวันที่ 19 เมษายน 65 นะคะ กับดาวโจนส์เช้า 20 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 นะคะ 1 ก็ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 ถ้าไม่ชอบแนวทางเพื่อนๆก็รูดยาวเลยเด้อตัวเด่นนะเนาะ 50 5 ก็ 5 5 0 5 1 เราไม่ได้ใส่ไปเนาะ 51 52 53 5 4 5 5 5 7 5 8เราว่ามันจะเบิ้ลอยู่นะวันนี้ ตัวรอง 2 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 7 2 8 7 0 7 1 7 3 7 4 7 5 7 8 7 9 1 กับ 5 นี่แหละตัวเด่นเด้อ152 นี่ ซื้อเอาไปเลย 3 ตัวตรงๆนี่ 152 251 ซื้อวนเอาอยู่นี่เลย 5 2 7 7 2 5 หรือ 175 251 451 151 155 851 731 571 407 301 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า เดี๋ยวนี้มันออกเร็วเนาะ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 นะคะ รูด 9 รูด 2 เนาะ ตัวรองก็คือ 4 กับ 6 ก็ 4 0 4 1 4 2 4 3 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 7 6 8 6 9 มันมี 2 8 2 7 9 5 6 2 8 1 9 3 6 9 5 2 9 9 1 9 1 6 9 2 4 9 2 9 2 6 นี่นะวันนี้มันต้องถูก 3 ตัวตรงๆจนได้แหละวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ตื่นมาก็รับชับรับโศกเลยเนาะ เฮงๆปังๆเด้อ รับโชคเฮงๆหมานๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยได้เด้อกดติ้งหนึ่งอะนะ ถ้าไม่กดไม่ถูกก็อย่ามาว่าให้กันเด้อโชคดีทุกคนค่ะ วันนี้เน็ตมันอืดวันนี้ทำแค่นี้แหละ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ